ปลูกบักแตงนะปลูกบักแตง ปลูกยามมื้อเช้านี่แหละครับปลูกพืชแซมครับแซมอะไรแซมมันแซมวิดเด้อครับ ปลูกพืชแซม ปลูกบักแตงแซมน้ำ ปลาบักสีดาสวนบักสีดานี่แหละครับพี่น้อง เตรียมหลุมเรียบร้อยนะครับ ขุดหลุมแล้วก็เข้าหดน้ำนะครับเด้อหดน้ำเปียกๆรดน้ำเปียกๆให้มันหมังจังหน่อยเขาก็จังปลูกพี่น้อง การปลูกแตง โอ้ย ยูทูบเบอร์ <laughs> ยูทูบเบอร์จำเป็นบ่มีผู้ทายให้ทายเอาเองก็ได้เนาะพี่น้องนะนำลงไปเนี่ยครับ สองถึงสามในเล็บกระดับดำเนี่ย ปลูกลงไป ขอมือเดียวนะครับเด้อพี่น้องเด้ออย่าเห็ดเลิก ปลูกเลิกมันกับบ่เกิด <coughs> นำลงไปครับเกษตรกร ในมันแพงเอาสองในก็พอครับ ในบักแตงโอ้วันนี้มันก็ติดมาสามผุนเนาะ สามกับสาม อ้าว ปลูกผักปลูกผักปลูกผัก ทำสวนครัวไม่ต้องกลัวอดผัก อันนี้ปลูกบักแตงแล้วก็ไม่ได้อดแตงนะครับ ปลูกไปครับพี่น้องปลูกไปด้านผลละครับเพื่อนนะครับเฮ็ดแปลงไว้ ห้าปลูกบักแตงครับ ปลูก ไปแล้วก็ได้กินแตงนะครับเฮ็ดอะไรก็ได้กินนั่นแหละครับ พี่น้องเอ้ย เกษตรกรครับเศร้ามากก็หาแนวปลูกปลูกได้มือละสามอย่างนี่ก็โอ้กินบ่เบิดนะครับ มือละสามต้นก็พอได้สแมนปลูกกล้วยปลูกคู่มือ ปลูกบักแตงครับ พี่น้องเบิ่งน้ำ ปลูกพืชแซมนะครับ ปลูกพืชแซม สวนเกษตรบักแตงกำลังเป็นหน่วยครับกำลังเป็นดอก อันนั้นรุ่นก่อน อันรุ่น ที่ปลูกไว้ ก่อนหน้านี้นะครับ พืชแซมคือกันนะครับทางพี่กับพืชแซม อันนี้มันพืชแซมกะหล่ำ นี่บักซีดาเฮา ข้างล่างกับ เป็นกะหล่ำ นะครับพืชแซมมีแซมอะไรบ้าง มีหลายแซมครับ สวนพนิชนี่มีหลายแซมเด้อ อันนี้ก็ แซมบักแตงคือกันครับ เดี๋ยวคนก็ใหญ่ นะครับบ่ให้ว่างพื้นที่ ว่างบ่ได้จัดการลงไปเลยอันนั้น อ่าบักสีดากำลังสิคุ้ม เอาเพียงมาปกครับเพื่อบ่ให้เพิ่นแห้งนะครับเนาะใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแล้ว เพียงมาปกนะครับ นี่ครับพอดีก็จะปลูกไปน้ำนี่แหละครับเด้อ ปลูกครับปลูกขยันปลูกบ่อึดกิน ครับผม